เออได้วายครับเรามีข้าวปั้นรออยู่จะรออะไรล่ะครับชุดนี้แจ็คก็ประคองอยู่โอ้โหเฮ้ยสวยเหลือจะเชื่อนะคิงมาขนาดนี้โอ้โหปังไม่ไหวโอเค very good มาอย่างนี้แหละ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้คุณอยู่กับผม HotHead Channel กับเกม Lucky Neko ครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง UFABET S5 เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราจัดหนักๆจัดเต็มๆแล้วจบกันไปเลยครับด้วยไม้เดียวเลยครับ มา จัดหนักไว้ก่อนมาแรก60 บาทมีของแถมมาเหลือจะเชื่อสวยเหลือเกินครับ วันนี้มาปั่นหาแค่ค่าข้าวนะครับผมมา แมวมาเยอะๆฮะแมวมาเยอะๆผมชอบ10ไม้คูณ10สวยเด้กองของมงไปไหนครับเนี่ย10มาเต็มที่ แจ็คไป10มาอีกเอ็ด10มาอีก10แจ็คแจ็ค10ได้วายครับเรามีข้าวปั้นรออยู่จะรออะไรล่ะครับชุดนี้แจ็คก็ประคองอยู่โอ้โหเฮ้ยสวยเหลือจะเชื่อสวยขนาดนี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห งามหยดย้อยครับงามหยดย้อยเลยครับ มา ไปต่อครับไปต่อครับยังไม่คืนทุนนะคิงมาขนาดนี้โอ้โหปังไม่ไหวจ้า เอต้องเข้าแล้วแหละเอไปไหนครับ สวยเหลือเกิน เอมาอีกโอ้โหเอไม่คิดจะแก้ตัวกันเลยเหรอครับพลาดไปขนาดนี้ มาหน่อยเถอะฮัลโหล18ครับ เอาหน่อยปะล่ะ สวยฮะคูณ20แล้วครับ10ไม่มีฮะ ขออีกช็อตหนึ่งสวยสวยขอช็อตสวยๆงามๆหน่อยดิ เอาปั่นมา หมายสุดท้ายแล้วนะครับฮัลโหล โอเค very good มาอย่างนี้แหละ สิ่งที่ขอโอ้ไม่น้อยไปนิดนะน้อยไปนิดนะครับปั้นต้องมาไม่มาครับโอ้โห โอเคครับหมายเดียวจบฮะ เป็นเกมเร็วเคมเร็วครับฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ HotHead Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวยเข้าปะเนี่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 ยโอ้ไม่เข้าครับไปครับบาย